เราคิดว่าตลาดที่อยู่อาศัยเนี่ยตรงไหนที่ยังมี room จริงๆต้องบอกว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย SENA ทำทาวน์เฮาส์บ้าง แต่ก็ด้วยความที่บอกว่า industry ทาวน์เฮาส์เนี่ยเปิดมากขึ้น 30% แสดงว่าอะไรก็คู่แข่งเพิ่มขึ้นนะคะแล้วก็เป็นตลาดที่คนส่วนใหญ่ก็คิดว่า เป็นตลาดที่เหมาะ พี่ก็ไม่ได้ปฏิเสธนะคะ แต่คือเวลามันบวก 30% ก็แสดงว่า supply ส่วนใหญ่มันเยอะ คราวนี้พี่มามองถึงระดับรายได้ของคนมามองถึง demand supply ของตลาดเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราเริ่มเจาะมากขึ้นในช่วงครึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยก็คือ segment ที่อยู่อาศัยต่ำกว่า1ล้านบาทพูดงี้ดีกว่านะคะ ซึ่งที่อยู่อาศัยต่ำกว่า1ล้านบาทเนี่ยมันไม่มีบ้านแล้วทาวน์เฮาส์ก็ทำไม่ได้ ซึ่งจะทำที่อยู่อาศัยต่ำกว่า1ล้านบาทได้เนี่ยเลยต้องเป็นคอนโดนะคะซึ่งก็เป็นคอนโดที่อาจจะอยู่นอกเมืองหน่อยด้วยซ้ำนะคะ ซึ่งถ้าเราดูจากข้อมูลสถิติจาก Area หรือ REIC เนี่ยจะเห็นว่าคอนโดหรือที่อยู่อาศัยที่ต่ำกว่า1ล้านบาทเนี่ยมีเพียง 5% เองของ 100% แสดงว่า supply มันน้อย ที่ supply มันน้อยเนี่ยเพราะว่ามันทำยากนะคะแต่ขณะเดียวกันเนี่ยคนที่ซื้อที่อยู่อาศัยได้ไม่เกินล้านเนี่ย คือคนเงินเดือนประมาณสัก 20,000 ไม่เกิน มีเต็มเลยนะคะมีเต็มเลย ซึ่งคนเหล่านี้ก็คือเช่าอพาร์ตเมนต์อยู่นะคะซึ่งไอ้กลุ่มนี้ก็เป็นกลุ่มที่พี่รู้สึกว่ามันควรจะเจาะ แต่กลุ่มนี้ก็มีข้อเสีย เนื่องจากกู้ยากนะคะเราเองต้องทำการบ้านหนักหน่อย แล้วก็กลุ่มนี้ก็มีข้อเสียในอีกหลายเรื่องว่า เห็นเทรนด์โรงงานตกงาน ดังนั้นกลุ่มนี้แสดงว่าเป็นกลุ่มที่อาจจะตกงานมากกว่านี้อีกในอนาคตก็ได้ ซึ่งเหล่านี้ก็เป็นข้อเสีย แต่ก็มีข้อดีในเชิง demand supply แต่อย่างไรก็ดีเนี่ยสิ่งที่บริษัทเลือกก็คือว่า เราก็ใช้ know how เราที่มีนะคะใช้ประสบการณ์เราที่มีเนี่ยเลือกเจาะกลุ่มที่เป็นที่อยู่อาศัยต่ำกว่า1ล้านค่ะ